โรคโควิดระบาด ถ้าอยากไปชมกันแล้ว ตามไปดูแล้วก็ตามไปชมกันเลยนะคะ โอ้ยวันนี้อยากไปเล่นกับเพื่อนจังเลย แต่ว่าโรคโควิดระบาดอ่ะ จะชวนแม่ไปไหนกันดีนะ ฉันก็ไปไหนก็ไม่ได้เลย งั้นขอแม่ไปซื้อขนมดีกว่า ร้านค้าแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยก็ไม่ค่อยมี มีแต่แถวแถวถนนนู่นแหละ แม่คะ หนูขอไปซื้อขนมที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไหมคะ ได้จ้ะลูก ใส่แมสแล้วก็ดูรถให้ดีด้วยนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวดูไปเอาแมสมาก่อน เสร็จแล้วค่ะแม่ โอเคจ้ะ งั้นก็ไปได้เลยจ้ะ ระวังรถด้วยนะจ๊ะ ค่ะแม่ ไปดีกว่า วันนี้เสียดายเลย ไม่ได้กับเพื่อน เพื่อนคนอื่นเขาก็แบบไม่ค่อยใส่แมสกัน ไม่มีรถเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นข้ามไปเลย เฮ้ยเสียดายมากเลย ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อน เพื่อนคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยใส่แมสกัน แล้วก็กลัวโรคโควิดเหมือนกันนะเนี่ย ที่เราไม่ได้ไปเล่นอ่ะ เพราะเพื่อนเขาไม่ใส่แมสกันเลย แต่เราก็อยากไปเล่นกับเพื่อน แม้ว่าเพื่อนไม่ใส่แมสแต่เราก็อยากไปเล่นนะ ก็คงไปเล่นไม่ได้หรอก ไปซื้อขนมดีกว่า สวัสดีจ้าหนู ดื้อๆสวัสดีค่ะ เอาไปเลยดีจ้า หนูจะเอานะหนูเออ จะเอาขนมค่ะ เอาอะไรดีนะ อืม เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อนดีกว่า งั้น เอิ่ม เอา ข้าวไข่เจียวดีกว่า ขอบคุณค่ะ จ้า โอ้ยฝนก็ได้มาตกอะไรตอนค่ะ ตอนเช้าเช้าวันนี้ ทุกคนคะ อันนี้มันค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าเราขอสมมุติเป็นตอนเช้านะคะ ฝนมันจะมาตกเป็นตอน เช้าได้ยังไงเนี่ย ฝนบ้าเนี่ย มาตกซะตอนเช้าเลยอะ สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ว่านี่มันค่ำแล้ว แต่ว่ายังบอกว่ามาตอนเช้าค่ะ ก็คือเราสมมุติว่านี่เป็นตอนเช้านะคะ เฮ้ย จะได้ไปได้จะได้เล่นกับเพื่อน จะได้กลับบ้านเอง โอเคโอเค ถึงบ้านละ ถึงบ้านฝนก็หยุดพอดีเลย ลูกถูกฝนบ้างไหมเนี่ย ไม่ถูกค่ะแม่ เพราะว่าหนูเอาร่มของหนูไปแล้วค่ะ โอ้ย เอาไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เลยอะค่ะ เอามานานแล้วเลยค่ะร่ม งั้นหนูไปก่อนนะคะ จ้า เอาไปเก็บ บาย <laughs> นี่ก็บ้านอีกหลังหนึ่งแม่ก็สร้างมามาตั้งนานแล้วนะทุกคน อันเนี้ยเราก็แบบว่า เป็นบ้านบ้านบ้านเล่นของเราอะ เอาลูกบอกก่อน เฮ้ยอิ่มแล้วขนมอะ ทำอะไรดีเนี่ยไม่ไม่มีอะไรทำเลย ทำอะไรดีนะ งั้น ขอแม่ไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมเนี่ย ขอแม่ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าถ้าแม่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร แม่คะหนูอยากไปเล่นกับเพื่อนนะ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  ไม่ได้จ้าแม้จะแม้ว่าจะใส่แมสแล้วก็ไปเล่นไม่ได้เพราะเพื่อนเขาอะไม่ค่อยใส่แมสกันเลย ก็ได้อะค่ะแม่อืมทำไมแม่ถึงไม่ให้เราไปเล่นกับเพื่อนนะ งั้นไปอาบน้ำดีกว่า งั้นก็ไปอาบน้ำเล่นดีกว่า ไปอาบน้ำเล่นดีกว่าถึงละ อาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำก็ใส่ชุดเดิมเนี่ยแหละ <coughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวเข้าทางประตูครัวแล้วกัน เข้าทางประตูนี้แหละโอ้ย ตัวขยับไม่ได้ ทำอะไรดีอ่ะ งั้นนั่งวาดภาพดีกว่า แม่ก็ไม่ให้ไปเล่น กับเพื่อน เฮ้ยเสียดายมากเลย วันนี้ นี่นะนีนาก็ไม่มา เบื่อหรือว่าจะเดินไปหานีนาดี เดี๋ยวรถก็ชนหรอกนะ จะดีจะดีไหมนะจะดีนะเดี๋ยวโทรไปหานีนาก่อนดีกว่าว่าว่าจะไปได้ไหม ฮัลโหลนีนาฮัลโหลอ้าว สมาเอิมสกายเลอร์ว่าไงล่ะ เอิมฉันอยากไปหาเธอฉันอยากเล่นกับ ฉันอยากเล่นกับเธออ่ะ ฉันก็อยากเล่นกับนายเหมือนกันแหละงั้นนายก็เดินมาหาฉันสิ แม่ไม่รู้หรอกเพราะแม่อะ อยู่หน้าบ้านนายก็เดิน นายก็เดินมาหลังบ้านโอเคได้ ถึงแล้ว เดี๋ยววิ่งไปดีกว่า นั่นไงประตูหลังบ้านเปิดไว้อยู่พอดีเลย นี่นี่นานี่นาอ้าวมาแล้วเหรอเดี๋ยวฉันไปนะไปอยู่หลังบ้านในห้องน้ำก่อน ไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่สกายเลอร์มาแล้ว ไปดีกว่า นี่นาจะไปไหนจ๊ะ เออ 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 ไม่ได้ไปไหนค่ะแม่ อย่าบอก อย่าบอกนะ ว่าโทรหาสกายเลอร์ สกายเลอร์อะ แล้วให้สกายเลอร์มา เออ ใช่ค่ะ ไม่เลย ไม่ต้องให้สกายเลอร์มาเลย ไม่ต้องเลยค่ะลูก ทำไมอะคะ ทำไมหนูถึงเล่นกับเพื่อนไม่ได้ ก็โควิดสิบเก้ามาระบาด รู้ ให้รู้เรื่องบ้างนะจ๊ะ ไปนั่งกับแม่เลย ไม่ต้องไป จะขัดจาก ถ้าแม่ยังรู้อีกนะ ว่าชวนเพื่อนเข้ามาในบ้านเนี่ย แม่ตีเลยนะจ๊ะ จะบอกไว้ให้ ตีเลย อย่าพาเพื่อนเข้ามานะ โอ้ย โอ้โห แม่ของนี่นะก็จับได้ นี่นา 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 ไปไหน ไม่ค่ะ สกายเลอร์มาแล้วเหรอ ไปยืนคุยอะไรกับใคร เออ เออ ไม่ค่ะ แม่ค่ะ ไม่มีอะค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะแม่ โอ้ย แม่ของนี่นะก็ทันจับได้ โอ้ย มาอาบน้ำบ้านเขาทำไม โอ้ย แม่ของนี่นะก็จับได้ อืม งั้นไปก็แล้วกัน กลับแล้วอ่ะ โอ้ย แม่ของนี่นาก็ใจร้ายมากเลยนะ ไม่ให้เราเข้ามาด้วย แม่จะพาหนูไปไหนคะ เดี๋ยวก็รู้เองเลยจ้า เดี๋ยววันนี้แม่จะพาลูกหนูไปกินคาเฟ่นะจ๊ะ อยากกินอะไรอ่ะ กินอะไรก็ได้ค่ะแม่ โอเคจ้า มาเร็วลูก ทุกคนคือเราเล่นจนรถพังหมดเลยวิ่งจนรถพัง ดูดิทุกคน วิ่งจนรถพัง เราชอบเบาะด้านหลังมันมาก ลูกรถนี่ไม่ใช่ของเราจะไปนั่งของเขาทำไมอ่ะ อ้าวจริงเหรอคะ แม่อยากจะกินวอฟเฟิลมากเลย หนูกินอะไร หนูอยากกินสเต็กค่ะ อร่อยเชียวสิ ก็จบแล้วนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกคอมเมนต์เลขหนึ่งมาเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่สนุกคอมเมนต์เลขสองมาเหมือนเดิมนะคะ อยากจะให้ทุกคนแบบว่าแบบ อืม อยากจะให้ทุกคนนะคะ อยากมาจับเนื้อสลามของเรามากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะ ไม่ใช่สิไม่ใช่ เออเอออยากให้ทุกคนมาจับเนื้อสลามของเราเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราลงไปนะ แต่ว่าต้องลงเก็บซากุระให้เสร็จก่อนค่ะ บ๊ายบาย อยากให้ทำละครเรื่องอะไรคอมเมนต์มาเลยนะบอกตรงๆเลยค่ะว่าใครอยากให้ทำละครเรื่องอะไรคอมเมนต์มาเลย ไม่ต้องคอมเมนต์เลขหนึ่งเลขสองมาแล้วค่ะ ใครไม่คอมเมนต์อ่ะ เดี๋ยวจะแบน TikTok เอิมเดี๋ยวจะแบน YouTube นะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้ด้วยนะ ใครอยากแบบ เอออยากให้ทำละครอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปเล่น Minecraft ต่อนะ บ๊ายบาย